เจ้าหน้าที่นะครับลงคุมโอ่งน้ำมนต์นะครับเพราะว่าลมแรงนะครับ นั่งคุมโอ่งน้ำมนต์ให้ไฟน้ำมนต์ดับนะครับ เจ้าหน้าที่
ไส้ใหญ่
อาจารย์ตอนที่เราหล่อผ้ากันแบบนี้ใช่ไหม
ก็ประมาณนี้
นี่แหละครับมันค่อยแรงตลอด ค่อยแรงเปลี่ยนฟ้าเลยครับ
แสดงว่า
สัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามินุตามินุติยัมปิธัมมังสรณังคาวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ อัตวัน อันโต ติเต โห ตุสัพพทาพุทโธ วิยโพ
เมตตา
วิ โต สุขิตาโห ตัสสะสาเพ หิยาติเปสุนันตุโพนโตเยเทวา สมิงทาเนอธิกตาทิกายุกาสตาโหตุสุขิตา ตุสัมปทาราคันตุสัมปสัมมโนรถายโยตกาเลภวัสสันตวัสสังวัสสาวลาหคาโรคายุปัตตวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทากายสุขังเจตสุขังอรหังสังหันเมสรณังอัญญาพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญาธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัเทนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญาธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัเทนะโหตุเตชยมังคลังสัพพโลกวินิโมโตสัพพสัตตาภวาจิโตสัพพเวรมติตันโต ยถาทิโพ จาเน โพ
ได้โยมจะกับเฝ้าเอาเด้อที่สามสิบเจ็ดธันวา ทำพิธีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพราะฉะนั้น คือวันที่สามสิบเจ็ดธันวา เชิญญาติเชิญโยมมาร่วมพิธีอีกสักครั้งหนึ่งจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ แต่จะเอาได้อันเป็นมงคลนี่ เอออันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์จะเป่าเป่าเอาเด้อได้ก็ดี เออ เพราะว่าเขาจะประกอบพิธีในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง เอาม้วนขึ้นไว้ เออม้วนขึ้นไว้คือเก่า
ไปถ่ายมาที่นั่น
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกทุกวันน่ะไม่ได้ป่วยในสิ้นไป ครูบาอาจารย์ไม่ได้ป่วยแต่โยมไปไปเร็วเร็วเร็ว ใส่ธรรมะใส่ธรรมะ
ใจแต่
ในช่วงนี้พิธีมหาพุทธาภิเษกก็เป็นที่สิ้น สุดพิธีลงแล้ว ญาติโยมผู้เข้าร่วมพิธีวันที่สามสิบเอ็ดก็ยังมีนะโยมเด้อ สำหรับได้ก็อย่าเพิ่งดึงให้แขนแขวนเก็บขึ้นที่เดิมซะก่อน เพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดนั้นก็จะมีพิธีสวด มีการสวดมนต์ข้ามปี จนถึงวันที่หนึ่งมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้น ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และก็คณะ ผู้ติดตามทุกท่านตลอดทั้ง ก็ขอกราบขอบพระคุณเมตตาจิตโดยพระเดชพระคุณ ท่านครูบากฤษณะ ท่านได้มีเมตตาธรรม ได้มาเป็นประธานนั่งปรกในคราวนี้ และก็ขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระที่ได้มาร่วมนั่งปรก เมตตาจิตเมตตาธรรมทุกรูป และก็ขอ
วันนี้มีอะไรมาบ้างครับ
หมูแดงค่ะ
จากที่ไหนครับ
โฆษณาเป็นเป็นวิดีโอ
มีลูกชิ้นหมูค่ะ
หมูแดง
มีหมูแดงค่ะ
มีส้มตำด้วย
ส้มตำด้วยค่ะ
มีกาแฟด้วย
กาแฟด้วยค่ะ
เดี๋ยวกูพูดไม่คนเลย
ขนมปังไปทางโน้นกับพี่เขาเลย คนละสองก็ได้
เชียร์อะไร
นะนะเออเออดูดูดูแล
มาเด้อมาถ่ายรูปเรื่องไหนกันนะ
แค่นี้เราแค่นี้ละ
โอ้ยไม่ยังเหลือ ชิมข้าวจี่ภาวนาค่ะจากวัดโพนนทันนะเจ้าค่ะ ค่ะ มาจากที่ไหนคะ
จักจักซีบก่อน
สาธุ
จักขาเนี่ยจักขาเนี่ย
หลวงพี่เน
มานับกันจะคนครับ มานับกันหลายเป็นไหนครับ
ทางนี้เจ้าค่ะพี่เน
สิบก้อนสิบก้อนทางนี้
ชิ้นหนึ่งพี่ พี่เนทางนี้เจ้าค่ะ
อ่าที่บ่เห็นไปนี่คือมาจากชัยภูมินะครับ
แม่แม่เดี๋ยวเบิ่งกล้องแม่กล้องเบิ่งท้ายออก นั่น
เบื้องหลัง
แม่
มันไม่มีหู
เลยจะผมนะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ได้จับจองเอาไว้
นะเข้ามาอย่างนั้นก็ทำในวิธีนะ ไปไหนล่ะ